สวัสดีชาวราศีตุลแล้วก็ที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาตุลแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาฟังนะคะ ไม่ว่าจะมาฟังเพื่อนำไปปรับประยุกต์ใช้หรือนำไปศึกษา ขยายองค์ความรู้ต่อไป ราศีตุลก็สักประมาณ 14 ตุลา จนถึงวันที่ 18 ตุลาคมนะคะ 13 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 18 พฤศจิกายน ดูหน่อยในพศที่คุณเกิดคุณยังคงเป็นคนราศีตุลอยู่หรือเปล่า บางที มันไม่บางความเข้าใจของคนเราอะค่ะ มันแตกต่างกันไป บางคนก็เชื่อมั่นว่าโอ้วันที่ 13 ตุลาคมเนี่ยเราเป็นชาวราศีตุลแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่พศที่คุณเกิดคุณอาจจะยังเป็นราศีกันอยู่ อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นเวลาฟังคลิปฟังดวงก็เลย เอ๊ะมันไม่ตรง มันไม่ใช่ มันไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่น แล้ววันเกิดของแต่ละบุคคล ซึ่งดิฉันเป็นหมอดูคนเดียวที่แยกย่อยในแต่ละราศีเข้าไปในวันเกิดของแต่ละบุคคล อย่างเช่นวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์หมายถึงคนเกิดเวลาประมาณ 6 โมงเช้านิดๆของวันจันทร์ จนถึง 6 โมงเช้านิดๆของวันอังคารนะคะ ตามหลักสากลเขาแบ่ง คนออกเป็นวันใหม่เนี่ยก็คือ 6 ทุ่ม 1 นาทีเป็นต้นไป แต่ด้วยการโคจรของดวงดาวมันมาเป็นพันๆปีแล้ว ก่อนที่มนุษย์จะคิดค้นไอ้คำว่าเวลานาทีขึ้นมาค่ะ ดังนั้น เรายังอ้างอิง ของเดิมก่อนพันปีอยู่ว่า พระอาทิตย์ขึ้นเราถึงเปลี่ยนวันกันนะคะ แล้วบางคนก็บอกว่าโอ้โหเชื่อมั่นตลอดว่าตัวเองเป็นคนวันอังคารอย่างเงี้ยค่ะ เชื่อมั่นมาตลอดเลย แล้วพอหลักโหราศาสตร์มาตีเป็นคนวันจันทร์ก็บางคนในวัย 60 ปีถึงรู้ว่าตัวเองไม่ใช่คนวันอังคาร เพราะการดูดวง บางคนดู มาหลายสิบปีแล้วค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังงม ดูอยู่ค่ะ เพราะอะไร ชีวิตมันไม่ง่าย ชีวิตมันไม่ง่าย เราว่าเราเก่งเราเจ๋ง แต่เราดัน มีบางสิ่งบางอย่างครอบหัวเราอยู่ เขาจะดีดเราไปซ้ายจะดีดเราไปทางขวาก็ได้ กินข้าวอิ่มๆอยู่อยู่ๆนอนตายเอาซะงั้น หรือบางคนเกิดอุบัติเหตุอยู่ริมถนน กลับไม่ถึงบ้านตายระหว่างทาง มัน Amazing โลกนี้ เพราะอะไร มนุษย์ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างมา ถูกออกแบบมา แต่พอ หมื่นปีมานี้เราเป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุด โดยเฉพาะหลังพันปีมานี้ยิ่งฉลาดมากขึ้นทุกวันนี้ยิ่งฉลาดเข้าไปใหญ่เลยค่ะ เราเรียกว่าครองโลก มนุษย์กลายเป็นสัตว์ที่ครองโลก เราวิวัฒนาการตัวเองมาจนครองโลกแล้วก็ฉลาดหลักแหลม แต่ เราก็ยังอยู่ภายใต้กฎสัจธรรม แล้วดัน เกิดในหลักศาสนาพุทธ up to you คุณอยากจะดีอยากจะชั่ว ประเทศไทยโคตรสบายเลย อิสระเสรีเหนืออื่นใด อยากจะทำอะไรทำเลย แต่แปลก สุดท้าย มีบางสิ่งบางอย่างจ้องมองเราอยู่ รอตัดสินกรรมของเราอยู่ค่ะ รอตัดสินกรรมของเราอยู่ ทำอะไร ตามใจคือไทยแท้ ทั้งศาสนา ทั้งประเทศชาติ ทั้งข้อกฎหมาย up to you อยากจะเป็นอะไร อยากจะทำอะไร เอาเลย ตามสบาย แล้วราศีตุลของพวกคุณ สายสบาย สายสบาย คุณเกิดมายิ่งหลั่นล้าเลย ยิ่งใครชอบกินชอบเล่นชอบเที่ยวนะ โอ้โห เมืองไทย มันโคตร Amazing เลย กินกินเที่ยวเที่ยวเล่นเล่น โอ้ทำอะไรแบบ คุณไม่ใช่สายดาวเสาร์ที่ต้องฝึก ปรือความอดทนอดกลั้น หลายคนทนทุกข์ไม่ได้ ถ้าดวงเสียฆ่าตัวตายระหว่างทาง ถ้ากินหรูอยู่สบายเกินไป สุดท้ายแล้วถ้าการเงินเสียเรียบร้อย ทุกข์ทรมานมากเลย รู้งี้ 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 มนุษย์ถ้ามันรู้งี้ มันก็ไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วล่ะค่ะ เพราะเรา หลายคนย้อนกลับไปอดีต โดยเฉพาะคนที่เริ่มแก่อย่างนี้ฉันเนี่ย ถ้ารู้งี้ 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 ไม่ทำอย่างนั้น ไม่ทำอย่างนี้ ไม่เดินตรงนั้น ไม่ไปตรงนี้ ทำไอ้นี่ดีกว่า ถ้ารู้งี้ ทำอย่างนี้ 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 ถ้าคนดวงดี จะได้สติเร็ว ดาวสตินั้นคือดาวพฤหัสบดี อย่างน้อยอะค่ะ ถ้าดาวพฤหัสบดีในพื้นดวงดี อย่างน้อยสติจะมา ในฐานะที่คุณเป็นชาวราศีซึ่งมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน ถ้าคนดวงดี ถ้าคนดีด้วย ดวงดีด้วย คนดีด้วย คุณจะทำมาหากินขึ้น แล้วคุณก็แจกก็ทาน ตามนิสัยของคุณเหมือนเดิม นะคะ เหมือนเดิม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันมีคนเกิด 8 วัน คนเกิดวันอาทิตย์ราศีตุลลัคนาตุล ก็อยู่ในข่ายที่โอ้2 ปีมานี่หนักเลย คนเกิดวันจันทร์ราศีตุลลัคนาตุลเป็นสายทานบารมี ถ้าคนดวงดีนะคะ คุณจะหาเงินง่ายมาก แล้วสักวันหนึ่งคุณก็มีโอกาสแจกทานแล้วก็ให้คนอื่นต่อไป คุณเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้เลยนะคะ แต่ถ้าดวงดีตลอดมันก็โอเคแหละ <laughs> แต่ถ้าดวงไม่ดี ให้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 แล้วสุดท้ายเจ๊ง หนักเข้าไปอีก ชีวิตรู้งี้รู้งี้รู้งี้ไม่ทำทานรู้งี้ไม่ทำบุญรู้งี้ไม่ให้คนอื่นเก็บไว้กินตัวเองดีกว่า ถ้าดวงไม่ดีนะ อาจจะอยากย้อนกลับไปรู้งี้หลายอย่างก็เกิดวันอังคารราศีตุลลัคนาตุลก็เรียกว่า อยู่ในข่ายผู้ที่ สังคมเด่น คนเกิดวันพุธกลางวันก็เรียกว่าเป็นคนภูมิฐานคนหนึ่งนะคะคนเกิดวันพฤหัสบดีอันเนี้ย ถ้าดวงดีเก่งทั้งทางโลกเก่งทั้งทางธรรมนะคะคนเกิดวันศุกร์โอ้ศุกร์ราศีตุลลัคนาตุลก็เรียกว่า ความหลั่นล้าบนโลกใบนี้ในประเทศไทยเนี่ยอยากจะกอบโกยมากกว่า24ชั่วโมง คนเกิดวันเสาร์ คนนี้เรียกว่าวัยต้นอาจจะเหน็ดเหนื่อย วัยปลายอาจจะดูดีขึ้น นะคะแต่บางคนก็ ไม่ถึงกับเหน็ดเหนื่อยมากถ้าบุญเยอะคนเกิดวันพุธราหูราศีตุลลัคนาตุลอันนี้มนต์มหาเสน่ห์เยอะนะคะแต่คุณจะเอามนต์มหาเสน่ห์ไปใช้ในทางที่เสื่อมที่ดีที่เสียหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันสุดท้ายแล้วเหมือนที่บอกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่าง รอคอยตัดสินกรรมของเราอยู่ กรรมคืออะไรคือการกระทำจากร่างเดิม เราก็มีกรรมเดิมกันมานั่นแหละค่ะคือผลสรุปดังนั้นคุณก็ต้องมีกรรมดีอยู่บ้างที่คุณเกิดเป็นชาวราศีตุลลัคนาตุลมาเข้าเรื่องกันหลังจากผ่านไปเกือบ8นาที ราหูกับเสา เข้ากันในเรือนภพที่5นะคะ เข้ากัน ในเรือนภพที่5เรือนภพที่5มันคืออะไร มันคือ เอาด้านดีก่อนนะคะ1เรือนภพที่5มันคือการลงทุน ดังนั้นพอดาวคู่นี้ซึ่งเป็นดาวใหญ่มากบารมีทั้งคู่ โปรเจกต์โครงการการลงทุนของคุณบางสิ่งบางอย่างคุณกำลังด้านดีนะเอาคนดวงดีก่อนนะ คุณกำลังจะลงทุนลงแรงสร้างบางสิ่งบางอย่างที่เป็นอภิมหาโปรเจกต์อภิมหาโครงการหรือถ้าเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาก็อย่างเช่น อาจจะเข้าสู่การศึกษาเรียนรู้ที่กว้างขึ้นนะคะ แล้วบางคนอาจจะอยากไปศึกษาต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะคะเพราะว่าดาวราหูคือดาวต่างประเทศนะคะ ถ้าเป็นความหมายข้อที่2ก็คือ มันคือ ถ้าบอกว่าตรงนี้คือโครงการการลงทุนแล้ว ข้อ2มันคืออาชีพนะคะ ถ้าพ่อบ้านแม่บ้านอะทำอะไรอะอาชีพอะ อยากจะลงทุนอย่างนี้เหรอ ก็เป็นไปได้คือ อาจจะชีวิตเริ่มนิ่งขึ้นนะคะอาจจะอยากจะทำอาชีพบางสิ่งบางอย่าง ข้อ ข้อ3มันคือ การสมาคม กับคนอื่นๆ การสมาคมกับคนอื่นๆ 1. ดาวราหูคือการแสดง แล้วการแสดงผ่านโลกออนไลน์ ถ้าบางท่านอยากจะ ทำมาหากินบนโลกโซเชียลโลกออนไลน์ไม่ว่าจะผ่าน Facebook ไม่ว่าจะ TikTok ไม่ว่าจะ YouTube ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่แต่มันเด่นๆณปัจจุบันเนี่ยค่ะใครอยากจะโฆษณาประชาสัมพันธ์ตัวเองหรือใครอยากจะ แสดงหน้ากล้องผ่านแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่คนโชคดีคนดวงดีมีโอกาสโด่งดังค่ะ ดังนั้นใครที่เล็งอยากจะออกหน้ากล้องออกสื่ออยู่ คนดวงดีมีโอกาสโด่งดังเลยค่ะ ยิ่งใหญ่มากเลยดาวสองดวงนี้เพราะดาวสองดวงนี้คืออำนาจวาสนาบารมีเกียรติยศชื่อเสียงที่ยิ่งใหญ่ ข้อ3 ข้อ3ไปละข้อ4ไอ้เรือนภพที่5มันคือ ความรัก ที่แบบ ไม่ได้สมรสกัน ไม่ได้จดทะเบียนนะคะ ถ้าใคร กำลังอยากจะหลั่นล้า อยากจะเจอกิ๊กเจอกั๊กเจอมือ3มือ4มือ5อยากจะเจอนะส่วนใครอยากจะเจอนะ คุณก็มีโอกาสนั้น ดาวราหูคือโลกออนไลน์ ใครยังโสดเอาคนโสดก่อนนะ คนโสดก่อนนะคุณอาจจะเจอคู่ทางโลกออนไลน์หรือใครอยากจะเจอคู่แบบในประเทศหรือต่างประเทศหรือเจอคู่แบบอะไรก็แล้วแต่ใช้สื่อออนไลน์ได้ คุณอาจจะเจอคนรัก ใครที่มีคู่อยู่แล้ว นะโลกใบนี้ มันเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยไปแล้ว ใครที่มีคู่อยู่แล้ว อยากจะเจอมือ2มือ3มือ4มือ5มือ6ก็เจอได้หมดค่ะ แต่ถ้าบอกว่า คู่ของเราที่เป็นชาวราศีตุลลัคนาตุลเขาอาจจะนอกใจไหมอันนี้ก็ตัวใครตัวมัน นะคะ ข้อ5เรือนภพนี้มันคือ สมมุติคุณอยากจะไปทำจิตอาสา ใครที่ว่างงานอยู่ อยากจะทำจิตอาสาบางสิ่งบางอย่าง ก็มีเกณฑ์สำเร็จ แล้วงานจิตอาสานั้นนะคะเป็นงาน 1ทางออนไลน์ก็ได้2ต่างประเทศก็ได้หรือบริษัทองค์กรใหญ่ๆก็ได้ ถ้าบอกว่าจิตอาสา มันคือการทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อสาธารณกุศล สมมุติ คุณอยากทำคลิป เกี่ยวกับศาสนา สมมุติ คุณอยากทำคลิปเกี่ยวกับการเป็นจิตอาสาด้านศาสนาลงสื่อออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ มันจะส่งเสริมให้คุณมีชื่อเสียงนะถึงแม้ว่าเจตนาเราอยากจะเผยแพร่ธรรมก็แล้วแต่คลิปของคุณอาจจะเป็นไวรัล เพราะว่าเรือนภพนี้มันคือเดือนชื่อเสียงด้วย แต่ ดาวเสาร์ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนตรงเนี้ย เจ้าเรือนตรงเนี้ยค่ะมันหมายถึง สิ่งปลูกสร้าง มันหมายถึงอาคารบ้านเรือน อาคารบ้านเรือน อาคารสำนักงาน ถ้าบางคนจะปลูก อาคาร สร้างอาคาร สร้างอาคารขนาดเล็กขนาดใหญ่ตามฐานานุรูป บริบทชีวิตคุณ นะคะสร้างอาคารบ้านเรือนเพื่อทำโครงการเพื่อหาอยู่หากิน คุณก็จะทำ แต่ว่าดาวคู่นี้มันคือดาวอภิมหาโปรเจกต์ดาวใหญ่ นะคะ บางคนก็คือสร้างสำนักงานเพื่อทำมาหากินเพื่อทำโครงการเพื่อทำออฟฟิศเพื่อเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวหรือขายข้าวมันไก่อย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ บางคน สร้างบ้านสร้างเรือนให้ลูกให้บุตรหลานให้บริวารเพราะไอ้เรือนภพที่5มันหมายถึงบุตรหลาน นะคะ บริวาร ของ ราศีตุลแล้วลัคนาตุลด้วย บางคนสร้างนอกจากสร้างอาคารบ้านเรือนเพื่อทำมาหากินตามฐานะอาชีพของคุณละ บางคนสร้างบ้านสร้างที่สร้างทางให้ลูกให้หลาน บางคนถ้าบอกว่ามันจะมีลูกหลานเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะด้านดีนะด้านดีนะบางคนได้ลูกได้หลานเกิดขึ้นบางคนได้ลูกสะใภ้หลานสะใภ้เกิดขึ้นบางคนได้ลูกเขยเกิดขึ้นก็เลยต้องสร้างอาคารบ้านเรือนให้เขาอย่างนี้เป็นต้น นะคะส่วน มันคือ บางสิ่งบางอย่างที่เป็นทรัพย์สินทางความคิดด้วย ถ้าบอกว่าเอ้ยมันคือเรือนภพที่5มันคือการทำมาหากินนะมันคือโครงการนะ บางคน กำลังอยากจะศึกษาหาความรู้นะคะ บางคนกำลังอยากจะศึกษาหาความรู้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาและการทำมาหากินของเรา อยากจะเรียนอะไรล่ะ นะคะอยากจะเรียนอะไรล่ะ คือไม่รู้จะเรียนอะไรเดี๋ยวรอดาวระหว่างวันที่23นะคะสิงหา2568จนถึงวันที่14กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ปี69ดูหน่อย ว่าความคิดบางสิ่งบางอย่างที่มันออกมาจากจิตใต้สำนึก คุณกำลังจะทำอะไรด้านดีนะ มันมีจิตสำนึกด้านชั่วด้วยนะคะ มันมีจิตสำนึกด้านชั่วด้วยนะว่ากำลังจะทำอะไร ถ้ามันเป็นด้านชั่ว ถ้าห้ามมันได้โอ้อยากเหลือเกิน โอ้อยากจะมีกิ๊กมีกักเหลือเกิน โอ้อยากจะเล่นพนันออนไลน์จังเลย โอ้อยากจะลงทุนแบบทำอะไรอะแล้วมันได้เร็วๆรวยเร็วๆอะหุ้นไหมหวยไหม คือมันเป็นช่วงที่ด้านเสียนะ ถ้ามันมีจิตใต้สำนึกบางส่วนที่เราอยากจะรู้อยากจะเรียนอยากจะทำในด้านลบๆอ่ะ เหมือนที่บอกว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยท่านเป็นคนชอบสบายนะ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะไปทำอะไรที่มันไม่ดีไม่งาม คือจริงๆมันเป็นกรรมของใครของมัน มันเป็นเรื่องของท่าน ไม่ใช่เรื่องของดิฉันดิฉันมีหน้าที่อ่านดาวเพื่อพวกคุณจะได้เอาไปปรับใช้กับชีวิต เอาอย่างนี้นะคะเรื่องของฉันคืออ่านดาวแต่คุณจะเอาไปปรับใช้กับชีวิตเท่าที่ ดิฉันนึกที่จะออกคำทำนายเนี่ย ก็มันเรื่องของส่วนบุคคลไป นะคะเรื่องส่วนบุคคลไปเพราะว่าดาวราหูกับดาวเสาร์เนี่ยค่ะมันเป็นอิทธิพลที่ คุณต้องทำอย่างหนักเลย การห้ามดวงการห้ามดวงการฝืนดวงคือฝืนความรู้สึกของเรา ถ้ามันด้านดีไปทำมาหากินสุจริตไปลงมือทำอะไรที่มันสุจริตมันก็เป็นกรรมที่ดี แต่ในพื้นดวงของแต่ละบุคคล และก็ พฤติกรรมของมนุษย์มันมีคนดีกับคนชั่วด้วยไง อ่ะหลอกลวงเข้าทางออนไลน์ ไปบอกไปหลอกให้เขารัก ไปลงทุนด้านการพนัน นะคะ ไปทำมิจฉาชีพบางสิ่งบางอย่าง หรือกะว่าด้านดีไปลงทุนด้านหุ้น กะว่ามันต้องขึ้นแน่ ถ้าดวงดี มันก็ยิ่งใหญ่มากโอ้นำมาซึ่งความสำเร็จเบลอเบล่าเลยเพราะเรือนภพเนี้ย มันคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ตอนนี้ดาวคู่นี้เข้ากันมันจะสำเร็จยิ่งใหญ่มาก แต่ถ้าพื้นฐานดวงส่วนบุคคลมันไม่ดีลงทุนไปก็ระมัดระวังหน่อยลงทุนไป 50,000 กะว่ามันจะ 500,000 มันคือความโลภเข้ามาเกี่ยวข้องละ มันคือความโลภเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วค่ะ ดังนั้น ถ้าคุยในเรื่องของความรู้สึกบางสิ่งบางอย่าง ที่จะนำพาไปสู่การทำมาหากินการลงทุนบางสิ่งบางอย่าง ถ้าดวงดีมันก็จะสำเร็จยิ่งใหญ่ มาคุยในเรื่องของเรือนภพที่5มันคือบุตรหลานและบริวารด้วยดังนั้นถ้าบอกว่าจะมีการสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างที่สร้างทางซื้อรถซื้อเรือให้ลูกให้หลานอันเนี้ยก็คือน่าจะเป็นส่วนของคนดวงดีในระดับหนึ่งนะคะแล้ว เรือนภพที่เกี่ยวกับเนี่ยค่ะ ที่มันเข้ามาอยู่ในเรือนภพที่5เนี้ยธรรมชาติของดาวเสาร์ มันคือดาวอดทนอดกลั้น มันมีความหมาย ที่เรามักพูดกันก็คือโทษทุกข์ให้ทายเสา ด้านบวก ด้านลบด้านบวกก็พูดไปเยอะพอสมควรด้านลบ มันจะมีความทุกข์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเรื่องอะไร นะคะเหมือนที่บอกว่าดาวราหูเรือนภพที่5ท่านคืออะไร การลงทุนอาชีพ เรื่องของ ออนไลน์เรื่องของต่างประเทศ มันเป็นการวัด วิถีชีวิตของท่านอย่างใดอย่างหนึ่งเลยที่ดาวคู่นี้เข้ากัน ว่าสิ่งที่คิดบางสิ่งบางอย่างตามพื้นดวงของส่วนบุคคลมันจะสำเร็จยิ่งใหญ่หรือไม่เพียงใดอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่ละคนน่ะแต่ละคนก็วันเกิดแตกต่างกันไปอีก คนเกิดวันอาทิตย์โอ้กำลังมุ่งมั่นสร้างความเจริญเติบโตที่ยิ่งใหญ่มาก โปรเจกต์อภิมหาโครงการเลยเพื่อสร้างความมั่นคงความยั่งยืนให้เกิดขึ้นกับตัวเอง นะคะ สำเร็จหรือเปล่าขึ้นอยู่กับพื้นดวงคนเกิดวันจันทร์โอ้กำลังสร้างงานเพื่อต่อยอดการสร้างเงินเพื่อความสำเร็จที่โอ้แบบสุขสบายเลิศหรูอลังการเลย พื้นดวงจะเป็นตัวบอกว่าร่ำรวยเพียงใด คนเกิดวันอังคารกำลังสร้างความภูมิฐานนะคะกำลังสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้เกิดขึ้นตัวเองบางคนอาจจะ สมัครงานตำแหน่งงานเลื่อนยศเลื่อนฐานะไหม หรือว่า สร้าง บางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เกิดความยั่งยืนสร้างแล้วสำเร็จหรือเปล่าหรือขณะที่จะสร้างสำเร็จหรือไม่อยู่ที่พื้นดวงส่วนบุคคลคนเกิดวันพุธกลางวัน กำลังสร้างเงินสร้างทองสร้างทรัพย์สร้างสินเนี่ยถ้าบอกว่าสายหวยสายหุ้นนะ ก็ดูพื้นดวงหน่อยว่ามันสำเร็จยิ่งใหญ่เพียงใดคุณกำลังอยากจะขยายชีวิตคนเกิดวันพฤหัสบดีกำลังอยู่ในข่ายแก้กรรม กำลังอยู่ในข่ายแก้ปัญหา กำลังอยู่ในข่ายที่บอกว่าเอ้ยกู้เงินซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้านซื้อรถหรือเปล่าอันเนี้ย หรืออยากจะ ซื้อหวยแล้วปลดหนี้ปลดสินปลดทรัพย์บ้านอย่างเงี้ยค่ะก็ดูพื้นฐานดวงนะคะคนเกิดวันศุกร์มีปัญหาค่อนข้างจะหนักมากกว่าเพื่อนเพราะว่าดาวราหูอ่ะท่านเป็นดาวที่ไม่ค่อยจะสวยหรูนะคะบทบาทของท่านคือดาวเจ้ากรรมนายเวร นะคะแล้วดาวราหูเป็นดาวที่เอาแต่ใจ คุมความโลภ ของตัวเองให้มากที่สุด ที่บอกว่าเรื่องโลภอ่ะ การเกิดวันศุกร์ราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยค่ะ คือท่านเป็นสายสะดวกสบายนะคะ แล้ว ไอ้ช่วงที่ดาวตัวนี้เข้ากันแล้วจริงๆต้องระมัดระวังอยู่จนถึงธันวาคม 2569 ความคิดบางสิ่งบางอย่างการอยากจะลงทุนการอยากจะได้การคบหาสมาคมกับใคร นะคะหรือการสื่อสารออกสู่โลกของออนไลน์ ระมัดระวังหน่อยนะคะ คนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์เนี่ยค่ะกำลังคิดโปรเจกต์โครงการใหญ่บางสิ่งบางอย่างถ้าเป็นลูกเป็นหลานท่านกำลังเพียรพยายามที่จะให้ลูกหลานเจริญเติบโตก็ดูพื้นดวงของลูกหลานด้วยนะคะว่าประสบผลสำเร็จหรือไม่เพียงใด คนเกิดวันพุธราหู ครบไหมอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเดี๋ยวขาดบางวัน วันพุธราหูเนี่ยค่ะก็เรียกว่าสูสีกับคนเกิดวันอาทิตย์ มันคล้ายๆกันเพราะว่ากำลังอยากจะผ่องถ่ายวิถีชีวิตนะคะ ถ้าท่านเป็นพ่อบ้านแม่บ้านท่านกำลังอยากจะให้ลูกหลานสำเร็จเจริญเติบโตก็คืออัดฉีดลูกหลานเต็มที่ดูหน่อยว่าเขาเหนื่อยไหมนะคะหรือ ถ้ามองในเรื่องของคนรัก คู่ครอง แต่ละวัน นะคะโดย ทุกวันน่ะค่อนข้างจะโชคดียกเว้นคนเกิดวันพฤหัสบดีกับวันศุกร์นะคะถ้าอยากจะจี้จ้าอะไรกับใคร <laughs> ระวังเขาจะสร้างปัญหาให้ นะคะส่วนการลงทุนเช่นกันที่ต้องระมัดระวังก็คือคนเกิดวันศุกร์ก่อนอันดับแรกแล้วก็วันพฤหัสบดี ตามหลังมา ที่เหลือไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหานะคะเพราะนี่คือการแค่อ่านการเดินของดาวจร ส่วนรวม ไม่ใช่ส่วนบุคคล โปรดพิจารณานี่ไม่ใช่การทำนายส่วนบุคคล เพราะส่วนบุคคลมันมีดาวยิบดาวย่อยเหมือนที่บอกนั่นแหละว่า เราก็ดูดวงกันมาเยอะละ ชีวิตเราก็ยังไม่รวยถาวรไม่สุขถาวร ไม่เจริญถาวร มันจะมีถาวรอะไรอะโลกใบนี้ในทางพุทธเราอะค่ะมันไม่มีอะไรถาวร บางอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่1 ชั่วโมงแล้วก็ล้มไป บางอย่างตั้งอยู่1 ปี แล้วมันก็หายไป บางอย่างตั้งอยู่10 ปีแล้วมันก็หายไป บางอยู่ตั้งอยู่15 ปีมันก็หายไป คนดวงดีก็คือ ถ้ามัน บางคนคนดวงดีมันไม่ได้หายไปทั้งหมดมันยังเหลืออยู่แต่มันเหลือน้อยลง เอาอย่างนี้แล้วกันแล้วที่สำคัญ ทบทวนนิดนึงสำหรับแฟนคลับใหม่ การที่ดาวมฤตยูเข้าสู่ตรงนี้ค่ะ คือเรือนตรงนี้ มันคือเรือนด้านดีอ่ะมันคือเรือนแห่งเงิน ด้านร้ายอ่ะมันคือการล้มละลายการบาดเจ็บ ดังนั้นพอดาวคู่นี้เข้ามาในเรือนภพที่5เรือนภพที่5เหมือนที่บอกว่ามันเป็นหนึ่งในเรือนสำคัญที่ ด้านดีคือบ่งบอกในเรื่องของชื่อเสียงและบารมี ท่านทำอะไรบางสิ่งบางอย่างถ้าคนดวงดีมันจะส่งเสริมให้เกิดการเงินที่ยิ่งใหญ่มากนะคะมันเกิดชื่อเสียงบารมีกำลังจะผ่องถ่ายให้เราเจริญเติบโตเลยแต่ถ้าคนด้านร้ายล่ะ ก็เหมือนที่บอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคือเรือนแห่งการพลาดหวังผิดหวังและสูญเสียด้วยนะดังนั้นดาวคู่นี้เข้ากันนะคะ ลงทุน พิจารณาคิดจะทำอะไร ก็พื้นดวงชะตาของท่านเป็นตัวบอกค่ะว่าจะ ท่านจะสำเร็จหรือท่านจะรุ่งริ่ง